This is Rajadamnern. Going on the ground. Going on the ground. I'm the last man getting lost. It's a feeling.
I can paint an image in an instant like a Polaroid picture. Make a mural out of noise and corduroys with no zipper. Push a porta potty over with a pig inside the pisser. Watch the red and blues flash and scream, you never gonna get me. It ain't that hard out with you. I spit an 8 bar, you spit a 16. Still outdid you, and you ain't ever gonna outdo me. I clown around, but you ain't ever gonna outdo me. Get out of town, I'm glory bound. That's the story with no edit. You corny, you pretty cute, but you're boring with no message. You're snoring. You don't get it.
มุมปากให้ใจละลายเอาบนเวทีครับเราอ่อนไหวอ่อนหวานกับรอยยิ้มของเราเกินไปแล้วเดี๋ยวดูความเข้มข้นครับในรูปแบบ Muay Thai อาวุธ Muay Thai ที่บ้านของ Muay Thai กับ RWS Fight Night ครับเอามาแล้วเริ่มแล้ว
อ่ะนี่ฮะความน่าสนใจครับการปรับตัวเพื่อมาชก3ยกโดยเฉพาะ3ยกของ RWS ครับที่มีการให้คะแนนในทุกๆยกเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีในยกแรกครับนักชกที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ที่จะชกแบบนี้ครับแต่ว่าการมาปรับตัวแบบนี้จะเป็นยังไงครับ
โอ้ โอ้โห นี่แหละครับการปรับตัวครับเพื่อให้เข้ากับรายการแล้วก็ให้เข้ากับรูปแบบการแข่งขันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วครับเพราะว่านี่คือรายการที่จะนำพา Muay Thai สู่ระดับโลกเอ้าดูครับเกี่ยวแล้วเตะลงไปเลยครับโอ้โหเพชรนรินทร์
นี่ครับสวยงามครับถือว่าเป็นลูกที่ นี่ครับโอ้
โอ้
1 2 3ครับแหมตามด้วยฮุกซ้ายถือว่าทำได้ดีครับเพชรนรินทร์
น่าต่อยทีต่อยเป็นชุดเลยครับหมัดของเพชรนรินทร์ช้างศึกยังไงดีครับยังไม่รีบแข้งขวาตวัดขึ้นไปแม่เต็มลำเหมือนกันลงตวน
โอ้โห นี่ฮะก็ต้องระวังครับอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยการไปมาปรับแล้วเล่นเกมตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะหลุดหลวมได้ครับต้องระวังครับ มาดูในกันบ้างครับ
ยัด
สูงๆแบบนี้ยาวๆแบบนี้เข่าแหลมๆแบบนี้โอ้โหดูฮะขวางหน้าได้ดีครับแต่ว่ายังตีไม่ได้อ่ะกรรมการแยกออกมากลางเวทีก่อน
ไอ้ เสียบ นี่แหละครับกรรมการปล่อยให้ตีครับพอติดเชือกติด เวทีก็ต้องดึงออกมาแล้วครับเอาแข้งขวาไปครับช้างศึกมาเตะหนักๆเต็มลำดีเหลือเกินครับ โยกเดินหาครับเพชรนรินทร์โดนแข้งขวาแล้วก็โต้มาโดนปลาย
แม่ต้องบอกว่าอาวุธใกล้เคียงครับคู่นี้ครับ ช้างศึกเปิดก่อนส่วนเพชรนรินทร์นี่ขอตามครับโอ้ดูครับแม่เดินเข้ามาหลวมไม่ได้ครับช้างศึกเองก็รอครับอ่ะเพชรนรินทร์ว่าไงครับค่อยๆเดินเข้าหามียับนำยังไม่โดนแล้วโดนแข้งขวาไปทีนึง
โอ้โหฮุกซ้าย นี่แหละครับเพชรนรินทร์ จังหวะ2ครับทำให้ช้างศึกนี่ชิงออกก่อนแล้วชิงความได้เปรียบแล้วครับเดี๋ยวดูโอ้ยศอกซ้ายเพชรนรินทร์มา สวนมาเมื่อสักครู่นี้หน้าหวาดเสียวครับ
แต่ต้องบอกว่าคู่นี้นี่เปิดมาครับไม่ต้องอายรุ่นพี่เลยครับเปิดมาแรงขนาดนี้อ่ะสูงสูงยาวๆครับมีฮุกซ้ายตามด้วยลูกเตะขาครับตามตำราเลยนะครับทางด้านของช้างศึกครับทำได้ดีอ่ะเพชรนรินทร์ว่าไงครับโอ้โหมีหมัดเหมือนกันแล้วยังไงครับโดนมีอาการหรือเปล่านี่
โอ้โห เอาทิ่มเข้าไปครับมาทางด้านของช้างศึกเหมือนเห็นอะไรหรือเปล่าครับเดินเข้าไปนี่ทุบเลยครับต้องการปิดเกมปิดบัญชีครับไม่ต้องคุยกับกรรมการแล้วครับแต่ว่าทางด้านของเพชรนรินทร์ไม่ตกใจครับดูครับยืนแน่นๆซ้ายกระแทกไปก่อน
ต้องดูครับใกล้จะหมดยกเหลือเพียงแค่20วินาทีเท่านั้นครับ อย่างที่บอกครับว่าทุกยกไม่ผ่อนครับเอา
โอ้โหฮุกซ้าย
ฮุกซ้ายได้ดีครับแล้วตามด้วยศอกครับ
เอาศอกอีกโอ้โห
โดน2ดอกแบบนี้ถือว่าทำได้ดีเหลือเกินครับ
เจ็บทั้งนั้นเอาดูแข้งขวาขึ้นไปเพชรนรินทร์โดนเกี่ยวได้ครับมาแต่เอาไม่ลงเดินต่อครับเพชรนรินทร์12 วินาทียังมีเวลาครับมาใครยกแรกออกตัวได้ดีนี่ต้องบอกว่าได้เปรียบเลยองตวน
ถูกต้องครับก็เหมือนการแข่งรถครับใครอยู่ข้างหน้าก่อนถือว่าได้เปรียบครับแต่ว่าระวังโดนแซงตอนท้ายก็แล้วกันอ่ะหมดยกที่หนึ่งกันไปครับ หน้าเหือตาต้องดูความมั่นใจครับหลังจากที่ประกาศคะแนนไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแผนพลิกเกมแน่นอนครับ ยกที่ผ่านมาว่า
โอ้โหดูแฟนมวยครับ
จะเป็นยังไงครับโหแทบจะ
แฟนมวยเป็นไงครับ
สุดยอดครับวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศไม่ธรรมดาครับอ่ะมาแล้วครับคะแนนครับจะเป็นทางด้านของช้างศึกสยันยิมครับที่เอาชนะไปในยกแรกครับเพราะฉะนั้นในยกนี้นี่ผมเชื่อว่าเพชรนรินทร์เองเนี่ยต้องแก้นะครับโอ้โหแต่เปิดมาแบบนี้ช้างศึกบอกเดินคู่เลยครับออกอาวุธคู่ไปก่อน
โอ้โห อ้าว เดี๋ยวดูครับจะแก้หลุดไม่หลุดหรือว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งกับเพชรนรินทร์เดินเข้าไปต้องจับไหนก่อนแล้วครับ จังหวะสองอาวุธยาวๆดูว่าช้ากว่าแต่ว่าดูในครับ มั่นใจในความแข็งแกร่งขวางแล้วเสียบช้างศึกยังไงครับไม่สนครับล็อกไม่ดีจับไม่อยู่แต่ว่าตีไปก่อนครับช้างศึก
นี่แหละครับต้องบอกว่าเป็นการปรับตัวการแก้ของนักชกทั้งคู่ครับเพราะว่าแน่นอนครับด้วยอายุประสบการณ์เนี่ยผมเชื่อว่านักมวยในช่วงเริ่มต้นอาจจะถนัดด้วยอาวุธเข่าครับแต่พอมาชกในรายการ RWS ต้องมาใช้อาวุธนอกโดยเฉพาะในยกแรกเนี่ยเพื่อเก็บคะแนนครับต้องบอกว่างานยากครับนี่ฮะในขณะที่ช้างศึกตอนนี้ได้เปรียบแล้วตักเบี้ยฮุกซ้ายไปอีกทีนึงเพชรนรินทร์ยังคงเดินต่อ
แต่เกมของเพชรนรินทร์ครับมันส่งสัญญาณได้ ให้รับรู้ทั่วประเทศแล้วว่าเกมมันยังเป็นไปได้ทั้งหมดครับ ช้างศึกออกดูเร็วกว่าก็จริงแต่ว่าดูเพชรนรินทร์ครับยังไม่หยุดยังไม่ยอมครับ
นี่แหละฮะคือความตั้งใจความพยายามความพร้อมของร่างกายครับเตะขวาแล้วโอ้โหดูครับต่อยตามครับ
นี่ไง เอา โอ้โห
แหมลูกนี้ช้างศึกรับไปเหมือนกันครับอ้าวมาดูในครับ
ศอกเอายังไงเพชรนรินทร์แม่ถือว่าปรับแผนเปลี่ยนเกมได้ดีครับยกนี้ดูครับแข้งขวาเข้าไปอีกยังไงช้างศึกแทงซ้ายโต้มาครับ
นี่แหละก็อย่างที่บอกอยู่ที่การวางแผนอยู่ที่การปรับตัวครับเพชรนรินทร์เดินเร็วขึ้นในยกนี้ยังเห็นได้ชัดเลยครับไม่ทิ้งระยะไม่ทิ้งห่างให้ช้างศึกได้ออกหมัดได้ออกลูกเตะครับมาดูครับกลับมากลางเวทีแล้วยังไงครับโอ้โหสะบัดไปโดนคอครับ
โอ้โห เดี๋ยวจังหวะเมื่อสักครู่นี้จะเสียบเข่าหรือจะเตะซ้ายครับองตวน
นั่นน่ะสิครับโอ้นั่นเลยครับโอ้โหแล้วลูกนี้ครับแม่โดนต่อยถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวครับช้างศึก
เอาโอ้โห เอาครับยังอยู่ในเกมทั้งคู่ ไหนดูจังหวะนี้ใครแหลมใครแทงเก่งกว่ากันมาช้างศึกพยายามจะตีครับแต่ว่าเพชรนรินทร์กดไว้แล้วก็เด้งไปเอาโอ้โหเกือบตกเว้ทีแม่ดีว่ากรรมการกิตนัทดึงไว้ก่อน
โอ เอาละกรรมการดึงแยกออกมาวัยรุ่นไฟแรงทั้งคู่ครับ
ใจร้อนดีเหลือเกิน
เพชรนารินทร์ยังไงครับโอ้ยฮุกซ้ายกันคนละดอกเอ้ามีศอกมาอีก
โอ้ เอา เข้ากับศอกเอากับศอกยังไงเตะเข้าไปที่ช้างศึกเจาะยางเตะซ้ายยังไงเพชรนรินทร์โต้ซ้ายโอ้โหเอา
เอา
บวกแล้ว
แล้วแม่มีบวกกันแล้วเอา
ฮุกซ้าย
โดนไปอีกทีนะครับช้างศึกครับแม่ต้องบอกว่าอาวุธใกล้เคียงเลยครับเพชรนรินทร์อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะเอาแต่ว่ายังมีลูกโต้ลูกเฉียงอยู่ตลอดครับช้างศึกว่ายังไงครับเดินมาตอนนี้ไม่เดินไม่ถอยแล้วครับ
จิ้มโอ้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 โห เสียบโอ้โห ทั้งเสียบทั้งต่อย
ไม่ถอยแล้ว
พร้อมกันครับยกเข่าด้วยต่อยมอเตอร์ฮุกซ้ายเน้นเข้าไป ช้างศึกฮุกซ้ายทางด้านของเพชรนรินทร์มีมาซ้ายดูใน ขวางเสียบซ้ายไปก่อนช้างศึกเสียบไปทีไม่โดนแม่เพชรนรินทร์โต้ขึ้นไปโอ้โหดอกนี้
โอ้ โห แม่ต้องบอกว่าสูสีขึ้นมาเยอะเลยครับทางด้านเพชรนรินทร์เนี่ยต้องบอกว่าวางแผนมาได้ดีมากเลยแต่ว่าจะดีพอหรือเปล่าต้องมารอลุ้นดูครับ โอ้ดูระบบหายใจของทั้งคู่นี่คือยกที่2ที่ต้องบอกว่าไม่ได้หยุดไม่ได้พักไม่มีเวลาให้หายใจแต่ทั้งคู่ยังดูฟิตดูพร้อมอยู่เลยครับ
ก้าวข้ามความตื่นเต้นไปแล้วล่ะครับในยกแรกครับยกที่2ผลงานเลยออกมายอดเยี่ยมแล้วครับ
มาดูยกที่3กันดีกว่าครับบนเวทีครับ
โอ้โห
แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาดูผลคะแนนครับออกมาแล้วครับพี่แชมป์พี่ติ๊บครับ
อ้าว กลับฝั่งครับเพชรนรินทร์ชนะ2-1 เสียงครับมาคะแนนตอนนี้นี่เสมอกัน2เสียงครับและเป็นทางด้านของฝ่ายแดงครับช้างศึกชนะ20-18 1เสียงเสียงส่วนมากตอนนี้เสมอครับชิงดำครับอองตวน
ต้องมาดูครับยกนี้เป็นยกสำคัญครับในยกที่ผ่านมาเพชรนรินทร์ทำได้ดีครับผมเชื่อว่ายกนี้นี่ช้างศึกเองก็ต้องไม่ยอมครับมาดูอาวุธเข่าในครับก๊อกสุดท้ายต้องมาแล้วในยกสุดท้าย
ดูครับนี่คือมวยเข่าครับดาวรุ่งเบอร์ต้นๆครับของทางภาคอีสานแล้วครับที่ยกมาโชว์กันตรงนี้ครับแม่ต่อยมวย3ยกในรายการ RWS Fight Night แบบมวยเข่าดูครับเสียบกันยังไงให้มันครับ
โอ้สวยงามครับอ้าวล็อกครับเพชรนรินทร์ล็อกมาแล้วตีได้ไหมโอ้ช้างศึกก็มีเถียงไปตลอดครับกรรมการแยกออกมาบอกปล่อยอ้าวลากออกมากลางเวทียังไงดีครับนี่ครับฮุกซ้ายก่อนเข้าครับเข้ามาวงในแล้วยังไงดีครับช้างศึกตีได้ไม่ได้มีตีไปก่อนทีนึงครับแล้วเพชรนรินทร์แทง
ไอ้ เอาหุกซ้ายโอ้โห เอา
เสียบไว้ยังไงดีครับพี่ติ๊บ
ดู เอายังไงครับแม่พยายามจะตั้งให้ตรงครับทางด้านของเพชรนรินทร์เพราะว่าโดนขวางแล้วหันกันนี่ครับแม่เกี่ยวลูกนี้สวยงาม
ถือว่าทำได้ดีครับทางด้านเพชรนรินทร์ครับกรรมการสับมือชกครับนี่ครับ
เอา
นี่ฮะคือลูกแก้ครับตอนนี้ใช้หมัดหน้าได้ดีมากเลยครับทางด้านของเพชรนรินทร์ครับแล้วพอเข้าในครับการล็อกคอครับแต่จังหวะนี้
แม่
ช้างศึกเองก็ล็อกได้ดีเหมือนกันเอ้ายังไงตีไปข้างหลัง
แม่ล็อกดีแล้วตีมันดูมีทรงครับทางด้านของช้างศึกเพชรนรินทร์เองพยายามจะแข่งสู้แต่ว่าเหลี่ยมจับมันไม่ได้เปรียบแล้วเอาดูลุยต่อช้างศึก
นี่นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เกมเนี่ยสูสีเหลือเกินครับใครหยุดใครแพ้ครับเอ้าช้างศึก
เอา ลุย
ว่ายังไงครับโอ้โหโดนถีบลูกนี้ยังไงดีครับแหมอยู่ในนาทีนี้นี่คุมเกมไม่ได้ครับใครมีแรงต้องทำ
ถีบ โอ้โหนี่แหละครับนี่คือคุณภาพของ RWS Fight Night ครับไม่ว่าใครก็ใครครับมีโอกาสที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์ในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนครับอองตวน
ต้องบอกว่าเป็นโอกาสของนักชกทุกคนครับไม่ว่าจะมาจากที่ไหนอายุเท่าไหร่ประสบการณ์มีเยอะแค่ไหนถ้าวันนี้ชกได้ดีถ้าวันนี้ชกเข้าตาก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับแต่บนเวทีตอนนี้ต้องเอาชนะให้ได้ก่อนครับโอ
โอ้โหแทงซ้ายอุ้ย้ ว่าแทงสะเทือนซ้างครับแต่ว่าช้างศึกยังไม่มีปัญหาอะไรครับดูครับจังหวะล็อกครับล็อกแล้วตีหมุนออกด้านข้าง แม่เหลี่ยมมวยทรงมวยตรงนี้มันดูได้เปรียบครับทางด้านของช้างศึก
นี่นะฮะต้องบอกว่าแม่คู่นี้เขากินหลักกินเหลี่ยมกันนิดเดียวครับในขณะที่เพชรนรินทร์เดินครั้บแต่ว่าแม่เดินเข้าไปโดนฮุกซ้ายไปก่อนครับพอล็อกในอย่างที่พี่ติ๊บบอกครับดูหลักดูเหลี่ยมช้างศึกดูดีอยู่ครับ
โอ ย มา ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับมวยคู่นี้ครับ ไม่น่าเชื่อครับมวยเข่าอาชีพครับพอมาอยู่ตรงนี้ครับบ้านของ Muay Thai ใน RWS ครับ ทั้งสองคนนี้เราเห็นอาวุธทุกอย่างเลยครับบองตวนหมัดเท้าเข่าศอกครบหมดเลยครับ
ถูกต้องครับนี่แหละคือเสน่ห์ของนักชกที่มีโอกาสเข้ามาชกที่เวทีมวยราชดำเนินครับและแน่นอนตอนนี้ หมดยกที่3ครับแม่เอาซะพูดเพี้ยนไปเลยทีเดียวครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่นั้นก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ มารอลุ้นดูผลคะแนนอีกทีนึงครับมาดูภาพไฮไลท์ ตั้งแต่ยกแรกเลยดีกว่าครับนี่ฮะการเสียบเข่าแต่ละดอกเนี่ยต้องบอกว่าแหลมๆเจ็บๆทั้งนั้นครับแต่ว่าที่สำคัญครับอย่างที่พี่ติ๊บบอกครับวันนี้เราได้เห็นอาวุธครบเลยถึงแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะเป็นมวยเข่าอาชีพแต่ว่าก่อนจะเข้ามา ล็อกตีเนี่ยมีหมัดมีศอกให้เห็นทุกครั้งเลยครับ
ครับเราได้เห็นมวยเข่ามีอาวุธที่พัฒนาขึ้นมาครับดูครับฮุกซ้ายแล้วก็แทงขวาครับ คุณภาพแล้วครับนี่ครับ super slow motion ครับ เปิดหัวได้แบบจุกๆครับ คุณภาพของ RWS Fight Night X เพชรยินดี
โอ้ super slow เป็นภาพที่สวยงามครับจากทีมงานคุณภาพของ RWS ครับโอ้โหแล้วดูฮะ
ปัง
เนี่ยฮะอย่างที่บอกครับดูจากภาพ slow
โอ้โหน้ำกระจาย
ไม่มีใครเชื่อเลยครับว่านี่คือมวยเข่าอาชีพทั้งคู่เลยครับหมัดดีอย่างนี้สวยงามครับ
ดูครับแต่ละอาวุธที่ออกไปครับมาชัดเจน
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first judge scored is about 29-28. The second judge scored 28-29. And the last judge scored 29-28. We have a winner by way of split decision. Red corner, ช้างศึกสายันเยี่ยม.